ตาล เลียปากมันนะ กินนม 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 <laughs> กินนม กินนม เลีย เลีย เลี้ยงลูก ยำมัด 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 <laughs> ยำ มีมัดบ่ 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 ยำมัด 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 ยำมัดให้น้อง ยำมัด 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 น้ำตาล ยำมัด นี่ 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 มึงเฮ็ดหยังเขาเนี่ย ยำมัด ยำมัด มีมัดบ่เนี่ย อ้าว อย่าไปกินดิ แอะ ไปยำมัด เร็ว เห็บกัดแล้ววะ เห็บกัดน้องแล้ว ยำ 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 มีมัดบ่ มีมัดบ่ เนี่ย ให้ยำ บ่ได้ให้กัด เอามือควัด เอามือควัด ควัด เร็วๆ เอามือควัดมัด เอามือควัด เอามือควัด มือควัด เอามือ มืออยู่ไหน เร็วๆ น้ำตาล มือควัด เอามือควัด มือควัดดีๆ <laughs> มือควัดดีๆ เนี่ย กัดแล้วมึงไง <laughs> พอแล้ว